สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรฐิติวัสส์ สุขป้อม อาจารย์คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม วันนี้จะมาบรรยายในหัวข้อ การจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ตอนที่สองนะครับ ขออนุญาตนำเรียนในตอนที่หนึ่งก่อนนะครับว่า ในส่วนของตอนที่หนึ่งที่เราได้พูดคุยกันไว้ว่า สภาพแวดล้อมนะครับที่เอื้อต่อการเรียนรู้เนี่ยครับมันมีผลต่อการพัฒนาผู้เรียนนะครับซึ่งหัวใจสำคัญนะครับขออนุญาตสรุปจากตอนที่หนึ่งนะครับว่าแนวคิดความสำคัญนะครับในการจัดสภาพแวดล้อมเพื่อส่งเสริมต่อการเรียนรู้เนี่ยนะครับมีประเด็นที่ต้องนำมาพิจารณาเพราะว่าเป็นหัวใจสำคัญในการที่จะส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนนะครับเมื่อเราจัดสภาพแวดล้อมเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้แล้วเนี่ยประโยชน์ที่จะได้ก็คือหนึ่งเพื่อพัฒนาผู้เรียนได้อย่างเต็มศักยภาพ สอง สร้างบรรยากาศนะครับให้ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข สาม ผู้เรียนเรียนรู้ได้ตามวัตถุประสงค์ตามที่ครูได้ตั้งเอาไว้ได้รับความรู้อย่างเต็มศักยภาพอันก่อให้เกิดความมั่นใจนะมีประสบการณ์เรียนรู้ที่ดีอันจะนำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับประเด็นที่สี่ก็คือเป็นการบริหารจัดการในเชิงนโยบายนะครับเพื่อพัฒนาสถานศึกษาครูนักเรียนอย่างเป็นระบบรองรับการประกันคุณภาพการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และประเด็นที่ห้าก็คือว่าการจัดสภาพแวดล้อมทางการศึกษานะครับสิ่งที่สำคัญคือต้องคำนึงถึงสภาพแวดล้อมทางด้านกายภาพทางด้านจิตวิทยาและทางด้านสังคมนะครับซึ่งในตอนที่สองวันนี้เราก็จะมาเจาะประเด็นสำคัญนะครับสิ่งที่เป็นจะต้องคำนึงถึงนะครับถ้าสามตัวนี้นะครับเกิดความไม่สมบูรณ์นะครับก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการเรียนรู้ของผู้เรียนน้อยลงนะหรือว่าไม่ไม่ได้ตามที่วัตถุประสงค์ที่ตั้งเอาไว้นะครับ องค์ประกอบหรือว่าหัวใจสำคัญที่ส่งเสริมการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับที่จะเอื้อต่อการนำไปสู่กระบวนการจัดห้องเรียนนะครับหรือจัดสภาพแวดล้อมในห้องเรียนของเราเนี่ยให้ประสบความสำเร็จอันที่หนึ่งต้องคำนึงถึงสภาพแวดล้อมทางด้านกายภาพนะครับสภาพแวดล้อมทางกายภาพประเด็นที่สองคือต้องคำนึงถึงสภาพแวดล้อมทางด้านจิตวิทยานะครับแล้วก็อันที่สามก็คือสภาพแวดล้อมทางด้านสังคมนะครับซึ่งสามตัวนี้เราจะมาอธิบายนะครับรายละเอียดว่าในแต่ละส่วนแต่ละอันนั้นครูจะต้องคำนึงถึงในด้านใดบ้างและจะมีวิธีการเตรียมความพร้อมอย่างไรนะครับในการที่จะนำไปสู่การปฏิบัติ นะครับ หัวข้อแรกเลยก่อนนะครับก็คือเรื่องขององค์ประกอบนะครับ องค์ประกอบของ สิ่งแวดล้อมทางด้านกายภาพนะฮะหรือ physical environment สิ่งที่ต้องคำนึงต่อไปนี้ก็คืออันที่หนึ่งสภาพแวดล้อมในห้องเรียน นะครับมันจะมีทางด้านกายภาพมันจะแบ่งเป็นสองส่วนคือสภาพแวดล้อมในห้องเรียนแล้วก็สภาพแวดล้อมนอกห้องเรียนนะครับในส่วนของสภาพแวดล้อมในห้องเรียนเนี่ยนะครับก็คำนึงถึงในส่วนต่างๆห้องเรียนนะครับต้องคำนึงอย่างนี้ว่าห้องเรียนเนี่ยจะต้องเป็นห้องเรียนที่มีชีวิตชีวาห้องเรียนต้องสะอาดนะห้องเรียนต้องสงบแล้วก็ห้องเรียนต้องเป็นห้องเรียนที่ เข้าไปแล้วเนี่ยเกิดความกระตุ้นผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้โดยวิธีการต่างๆเช่น หนึ่งจุดหนึ่ง จัดมุมห้องต่างๆในห้องเรียน นะครับในห้องเรียนของเราอาจจะมีมุมห้องที่ก่อให้เกิดการเรียนรู้เช่นมุมห้องวัฒนธรรมสี่ภาค มุมห้องอาหารสี่ภาคเราก็อาจจะมีการเปลี่ยนนะเปลี่ยนมุมห้องนะเพื่อให้เกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องอาจจะพูดคุยกันว่าเอ๊ะสัปดาห์นี้เราจะใช้มุมห้องของเราเนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องอะไรนะครับผู้เรียนก็จะช่วยกันสร้างสรรค์มุมห้องของตัวเองได้อย่างสวยงามก็จะก่อให้เกิดการเรียนรู้ได้อันที่สองครับการจัดโต๊ะครู นะครับหลายท่านอาจจะมองว่าเอ๊ะการจัดโต๊ะครูเนี่ยมีผลต่อการจัดสภาพแวดล้อมในห้องเรียนมีผลต่อผู้เรียนไหมมีครับเพราะว่าการจัดโต๊ะโต๊ะโต๊ะเรียนแบบเดิมเนี่ยนะฮะถ้าเรานึกภาพออก <coughs> เวลาเข้าไปในห้องเราก็จะเห็นคุณครูนะครับยืนหน้ากระดานแล้วก็เขามีโต๊ะเรียนที่ลักษณะของการเผชิญหน้ากันนะครับถ้าไปเจอสภาพแวดล้อมแบบนี้หรือในห้องเรียนแบบนี้เรานึกถึงบรรยากาศแบบเคร่งขรึมบรรยากาศแบบที่ครูจะต้อง สั่งการนะทำให้บรรยากาศนี้เขาเรียกว่าการลักษณะของการเผชิญหน้าทำให้ผู้เรียนรู้สึกอึดอัดไม่เป็นอิสระนะครับไม่กล้าที่จะซักถามนะครับเพราะฉะนั้นการจัดโต๊ะครูในรูปแบบใหม่เราเรียกว่าการจัดโต๊ะครูแบบ Active Learning นะก็จะมีวิธีการจัดเช่นจากการเปลี่ยนโต๊ะเก้าอี้ที่หันหน้าเข้าหากันก็เป็นลักษณะของการเปลี่ยนเป็นรูปตัว U นะครับเป็นรูปตัว U หรือเป็นวงกลมเป็นกลุ่มนะครับการจัดอย่างนี้เนี่ยจะทำให้เด็กเนี่ยนะครับมีปฏิสัมพันธ์กันกล้าพูดกล้าคุยนะกล้าแสดงความคิดเห็นและในขณะเดียวกันครูก็สามารถมองเห็นผู้เรียนได้อย่างทั่วถึงทำให้บรรยากาศในการเรียนการสอนเป็นไปด้วยความสนุกสนานแล้วก็สามารถที่จะดูแลผู้เรียนได้อย่างทั่วถึงด้วยนะครับประเด็นที่สามก็คือการจัดบอร์ดนิทรรศการแหล่งให้ข้อมูลสารสนเทศซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญนะครับถึงแม้จะมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยแต่ บอร์ดนิทรรศการก็ยังมีความสำคัญนะเพื่อเป็นการให้เด็กได้ฝึกกระบวนการพัฒนาทางสมองทั้งซีกซ้ายและก็ซีกขวานะการที่มอบหมายเด็กจัดบอร์ดจัดนิทรรศการหรือหาแหล่งข้อมูลเนี่ยเด็กจะต้องคิดก่อน นะคิดก่อนว่าเขาจะต้องวางแผนอย่างไรในการที่จะดึงดูดความสนใจนะในเรื่องที่เป็น hot issue ในการเทียบประเด็นวิเคราะห์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการฝึกสมองทั้งสองซีกคือซีกซ้ายและซีกขวาซีกซ้ายก็จะฝึกกระบวนการทำงานอย่างเป็นระบบเป็นการค้นหาความรู้ข้อเท็จจริงซีกขวาก็จะเป็นลักษณะของจินตนาการความคิดสร้างสรรค์นะพอเด็กได้ฝึกบ่อยๆสมองสองข้างก็ balance กันทั้งซีกซ้ายและซีกขวานะตรงนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญแต่ว่าคุณครูจะต้องให้เด็กมีส่วนร่วมนะครับในการคิดในการจัดทำบอร์ดนิทรรศการนะครับนี่คือสภาพแวดล้อมในห้องเรียน ประเด็นที่สองก็คือสภาพแวดล้อมนอกห้องเรียนนะครับซึ่งหลังจากที่เด็กมีความสุขกับการในห้องนะครับอย่าลืมว่าเด็กใช้ชีวิตในโรงเรียนเนี่ยนะครับพอๆกับอยู่บ้านประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมงหลังจากที่เขาอยู่ในห้องเรียนแล้วเนี่ยออกมานอกห้องเรียนเขาก็ต้องเจอสภาพแวดล้อมที่พร้อมเหมือนกัน นะครับสภาพแวดล้อมนอกห้องเรียนไม่ว่าจะเป็นห้องคอมพิวเตอร์ นะห้องปฏิบัติการด้านภาษา ห้องทดลองนะครับโรงยิมหรือห้องปฏิบัติการด้านการออกแบบดนตรีนาฏศิลป์เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการพวกนี้มันจะต้องส่งเสริมกันนะในห้องเรียนนะเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วออกมานอกห้องเรียนนะครับห้องปฏิบัติการต่างๆก็ต้องพร้อมสะอาดแล้วก็พร้อมที่จะใช้งานนะครับที่เด็กที่สามารถที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับนี่คือองค์ประกอบแรกก็คือสภาพแวดล้อมทางด้านกายภาพทั้งภายในและก็ภายนอกห้องเรียน ประเด็นที่สองครับ สภาพแวดล้อมทางด้านจิตวิทยาที่จะเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนนะครับเขาเรียกว่า psychology environment ซึ่งเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งหนึ่งที่จะประสบความสำเร็จในการส่งเสริมการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพนะก็คือด้านตัวผู้เรียนนะซึ่งในทางจิตวิทยาเรามองว่าผู้เรียนเนี่ยครับจะประสบความสำเร็จในการเรียนได้เนี่ยสิ่งแรกเลยผู้เรียนจะต้องมีความพร้อมนะมีพัฒนาการด้านร่างกายอารมณ์สังคมสติปัญญาอยู่ในเกณฑ์ที่จะสามารถพัฒนาได้ดังนั้นถ้าผู้เรียนมีความพร้อมนะครับแล้วก็มีศักยภาพเขาก็จะทำให้เขาเนี่ยนะครับเกิดความอยากรู้อยากเห็นนะดังนั้นครูนะต้องจะต้องมีการเตรียมความพร้อมนะให้กับเด็กก่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพจิตใจอารมณ์สังคมทัศนคติต่างๆนะครับนี่คือประเด็นของผู้เรียน ประเด็นที่สองคือด้านผู้สอน นะเด็กพร้อมอย่างเดียวไม่ได้ครูก็ต้องพร้อมด้วยแต่ครูพร้อมในที่นี้หมายความว่าครูที่มีลักษณะรู้จักบทบาทหน้าที่ของตัวเอง ตอนนี้เราเปลี่ยนบทบาทหน้าที่ครูแล้วสมัยก่อนครูเป็นผู้ให้นะครูเป็นผู้ให้หมายความว่าครูเป็นผู้สั่งการครูเป็นผู้มอบความรู้แต่ปัจจุบันนี้บทบาทหน้าที่ของครูเป็นผู้ที่จะอำนวยความสะดวก นะครับเรียกว่าเป็นโค้ชเป็นผู้ที่สร้างนะครับ นวัตกรรมใหม่ๆนะเพื่อให้เด็กเกิดนวัตกรเด็กก็จะกลายเป็นนวัตกรในการที่จะไปสร้างนวัตกรรมเพราะฉะนั้นบทบาทหน้าที่ของครูจะเปลี่ยนไป การที่ครูจะต้องสอนแต่หนึ่งครั้งเนี่ยจะต้องมีการวางแผนหน้าที่ของครูคือทำอย่างไรที่จะไปกระตุ้นกระบวนการคิดของเด็กให้ได้ นะไม่ว่าจะเป็นประเด็นคำถามผ่านโครงงานผ่านกิจกรรมหรือกระบวนการสร้างชิ้นงานต่างๆนะครับเพื่อไปกระตุ้นกระบวนการคิดของเด็กนะครับในขณะเดียวกันครูก็จะต้องมีลักษณะความเป็นครูที่สูงมากลักษณะความเป็นครูก็คือศรัทธานะมีความรักมีความเมตตานะครับแล้วก็มีบุคลิกภาพความเป็นครูที่ เหมาะสมนะครับในสิ่งหนึ่งอีกอีกอันหนึ่งก็สามารถที่จะนำมาพัฒนาครูได้คือเรื่องของหลักธรรม นะครับการเป็นครูนี่ครูเป็นแม่แบบ ครูเป็นปูชนียบุคคลในขณะเดียวกันครูก็ต้องมีหลักธรรมะในการที่จะกำกับดูแลตัวเองในการที่จะอยู่ร่วมกับผู้เรียนได้อย่างมีความสุข หลักธรรมของครูที่จะนำมาใช้ก็นำเสนอหลักธรรมตามหลักพุทธศาสนาที่เรียกว่าพรหมวิหารสี่ พรหมวิหารสี่ก็ประกอบไปด้วยเมตตานะครับ กรุณามุทิตาแล้วก็อุเบกขาดังนั้นครูก็ควรจะมีความรักความเมตตาเป็นที่ตั้งในการที่จะ เสียสละอบรมให้ความรู้กับผู้เรียนนะครับมีความรักผู้เรียนที่เท่าเทียมกันแล้วก็สงสารผู้เรียนในการที่จะพัฒนาเขาให้เขามีศักยภาพที่สูงขึ้นนะครับประเด็นที่สามก็คือครูจะต้องรู้จักการถ่ายทอดองค์ความรู้ นะครับหรือสามารถที่จะมีรูปแบบวิธีการสอนแบบใหม่ๆที่เป็นลักษณะของการ active learning หรือการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญโดยเอาโจทย์ก็คือตัวผู้เรียนเป็นที่ตั้งนะครับในที่นี้ขออนุญาตนำเสนอพุทธวิธีการสอน เขาเรียกว่าพุทธวิธีการสอนของพระพุทธเจ้ามีอยู่สี่คำที่ครูสามารถนำไปใช้หรือนำไปปรับได้นะก็คือวัตถุประสงค์ในการสอนให้เด็กประสบความสำเร็จหรือเด็กมีความสุขกับการเรียนท่านบอกว่าให้สอนแบบสี่วิธีคือแจ่มแจ้ง จูงใจหาญกล้าแล้วก็ร่าเริง นะครับครูจะสอนอย่างไรนะครับอันดับแรกคือแจ่มแจ้งแน่นอนครับครูจะต้องให้ความรู้กับเด็กโดยไม่หวงวิชามีความรู้มีความมีองค์ความรู้เท่าไหร่ก็ถ่ายทอดอย่างเต็มที่นะก็จะเกิดความเด็กก็จะเกิดความเข้าใจนะครับแล้วก็นำไปใช้ได้จริง ประเด็นที่สองครูจะต้องรู้จักการจูงใจเขาเรียกว่า motivate หรือสร้างแรงสร้างพลังให้กับเด็ก นะเกิดกระบวนการเรียนรู้เกิดกระบวนการอยากรู้อยากเห็นไปกระตุ้นทางกระบวนการคิดจูงใจให้เด็กอยากทำอยากทำกิจกรรมอยากจะมาเรียนนะนี่คือลักษณะของการที่ครูจะต้องบทบาทหน้าที่ครูในการที่จะจูงใจให้เด็กเกิดการเรียนรู้ให้ได้อันที่สามครูจะต้องหาญกล้านะทั้งครูแล้วก็ผู้เรียนเนี่ยจะต้องมีความ เด็ดเดี่ยวในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนหาญกล้าที่นี้อาจจะเป็นลักษณะของการพัฒนาผู้เรียน นะทำอย่างไรพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ลักษณะวิธีการก็คือว่าสมัยก่อนเนี่ยเราก็จะเรียนแบบ เด็กนั่งฟังเด็กไม่กล้าถามเด็กไม่กล้าโต้ตอบนะพอเด็กไม่กล้าถามไม่กล้าโต้ตอบเด็กก็เกิดความไม่มั่นใจในตัวเองนะเกิดความอายแต่เมื่อใดก็ตามรูปแบบการเรียนการสอนแบบใหม่ทำอย่างไรให้เด็ก สามารถแสดงความคิดเห็นได้สามารถที่จะแลกเปลี่ยนกับครูนะครับแล้วก็แสดงความ คิดเห็นทำให้เด็กเกิดความมั่นใจเกิดความหาญกล้าที่จะแสดงความคิดที่อยู่ในตัวเองนะทำให้เกิดพลังอันยิ่งใหญ่ได้และสุดท้ายการเรียนการสอนต้องเน้นในเรื่องของความร่าเริงห้องเรียนต้องไม่เครียดจนเกินไปนะเด็กจะต้องพร้อมที่จะปล่อยศักยภาพของตัวเองออกมาครับถ้าทำได้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ผู้เรียนกับครูเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์นะครับเรียกว่าการการเรียนรู้แบบร่วมมือกระทำก็จะทำให้การเรียนการสอนเกิดขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จ ประการที่สี่ก็คือมีปฏิสัมพันธ์ในห้องเรียน อันนี้ก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่าครูก็จะต้องเปลี่ยนบทบาทแล้วก็มีมนุษยสัมพันธ์ในการที่จะพูดคุยสื่อสารกับเด็กให้ความสำคัญกับเด็กใส่ใจเด็กทุกๆคนนะครับในการมีปฏิสัมพันธ์เมื่อเด็กเกิดความไว้วางใจครูเกิดความเชื่อมั่นในตัวครูเด็กก็จะกล้าที่จะพูดคุยกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นนะครับอันนี้ก็จะเป็นบทบาทที่ เน้นไปที่ผู้เรียนก็คือการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ สภาพแวดล้อมทางด้านสังคม นะครับสภาพแวดล้อมทางด้านสังคม social environment นะซึ่งตรงนี้เองนะครับนอกจากด้านกายภาพแล้วนอกจากทางด้านจิตวิทยาแล้วนะครับสภาพแวดล้อมทางสังคมผู้บริหารก็สำคัญมากนโยบายในการบริหารจัดการ นะครับถ้าผู้บริหารไม่เข้าใจหลักการบริหารจัดการไม่มีนโยบายในการที่จะพัฒนาผู้เรียนนะครับก็จะทำให้การจัดการเรียนการสอนการจัดสภาพแวดล้อมไม่ประสบความสำเร็จดังนั้นถ้าผู้บริหารมีวิสัยทัศน์นะครับในการที่จะพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มรูปแบบก็จะทำให้สภาพแวดล้อมทางสังคมดีขึ้นไปด้วยประการที่สองก็คือการมีส่วนร่วมของผู้บริหารครูนักเรียนผู้ปกครองและชุมชนอันนี้ก็ถือว่าสำคัญมากเลยนะครับถ้าผู้บริหารได้รับความร่วมมือจากครูนักเรียนผู้ปกครองและก็ชุมชนก็สามารถทำให้โรงเรียนเนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้นะแล้วก็บริบทโรงเรียนรอบๆโรงเรียนก็จะเป็นสภาพแวดล้อมที่ก่อให้เกิดการเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ประเด็นที่สามคือสภาพแวดล้อมทางสังคมก็คือการนำเกณฑ์ประเมินคุณภาพการศึกษาที่เรียกว่าการมี เพื่อรองรับมาตรฐานการผลิต นะครับของผู้เรียนนะเพื่อที่จะ เป็นการตรวจสอบว่าองค์ความรู้จากผู้เรียนที่ได้เนี่ยตามมาตรฐานของประกันคุณภาพการศึกษาทั้งสามประการก็คือ มาตรฐานคุณภาพผู้เรียน มาตรฐานในการบริหารจัดการแล้วก็มาตรฐานในการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพแวดล้อมทางสังคมเพื่อจะนำมาเป็นปัจจัยสำคัญที่สร้างสภาพแวดล้อมให้เกิดการเรียนรู้ได้นะครับสรุปแล้วก็คือว่าในตอนที่สองนะครับเราได้ให้ความสำคัญ ในการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และสิ่งหนึ่งนะครับก็ที่ได้เรียนมาว่ามันเป็นแนวทางนะครับในการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนได้อย่างเต็มที่ โดยได้รับความร่วมมืออย่างดีจากผู้บริหาร ครู นักเรียน ชุมชน และสภาพแวดล้อมต่างๆ ในการจัดสภาพแวดล้อมที่สำคัญนะครับต้องคำนึงถึงปัจจัยสามด้านดังที่กล่าวมาก็คือ หนึ่ง สภาพแวดล้อมทางด้านกายภาพ สอง สภาพแวดล้อมทางด้านจิตวิทยา แล้วก็ สาม สภาพแวดล้อมทางด้านสังคม เมื่อโรงเรียนหรือสถานศึกษาสามารถจัดสภาพแวดล้อมในโรงเรียนได้ตามมาตรฐานการเรียนรู้ตามเกณฑ์การประกันคุณภาพการศึกษา และมีการประเมินพัฒนาการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ นะก็เชื่อได้ว่าคุณภาพการศึกษาจะเกิดขึ้น อันจะส่งผลให้ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข และสอดคล้องกับพระราชบัญญัติการศึกษาที่เน้นการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนเก่ง เป็นคนดี แล้วก็มีความสุขนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้ การบรรยายในหัวข้อการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ตอนที่สองนะก็ได้สรุปเนื้อหาประเด็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาผู้เรียนนะครับ ก็ขออนุญาตยุติเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ